สวัสดีน้องท่าน เดี๋ยวเราไปเยี่ยมน้องอาร์มเช้านี้ตื่นหรือยัง ไปปลุกอาร์มก่อน เต่านี่มันโดนน้ำไม่ได้นะนี่ ฝนตกเมื่อคืนไม่ได้เอาเข้าแน่ๆเลย อาร์ม ตื่นแล้วบ่
ครับ
ตื่นแล้ว โอ้ คือนอนดีสำหรับนี้ โอ้ นอนเบิ่งโทรทัศน์บ่
ครับ
โอ้ ดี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  ออกกำลังกายแล้วบ่
ยังครับเพิ่งตื่นกันครับ
เพิ่งตื่นคือกัน เออ
มางานครับ
ครับ
อ๋อครับ
ไปนำกันบ่
<laughs>
ฮะ
ไปยังไม่ได้ครับ
ไปยังบ่ได้
ครับ
ยังมื้อใดสิได้นี่
บ่จักคือกันครับ
เออย่างดูดูมื้อเช้านี่ย่างหรือแล้วบ่
มื้อเช้ายังครับ
ยังบ่ทันได้ย่าง ย่างได้แหม
ครับ
เออ ต้องตื่นแต่เช้าได้สิมาเบิ่งสู่เช้าได้คันมื้อใดตื่นสายได้บ่ติดต่อผู้สาวให้เด้
ครับครับ ครับครับครับ
มักอยู่บ่ผู้สาวนะ
มาอยู่เลยครับ
เออ อยากเอาผู้หญิงผู้ชาย
เอาผู้หญิงครับ
ผู้หญิง เออเอาซะ สิต่อให้อยู่ดอก ยังตื่นเช้า มันนึ่งข้าวนึ่งหยังแล้วแม่
ครับครับ
เมื่อคืนฝนตกคือว่าเอาข้าวหน้าเตานะ
ลืมกันครับ
เตามันถึงน้ำบ่ได้นะมันแตกได้
โอ้ครับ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 
เออ
เดี๋ยวเอาเข้าให้ครับ
เออ โอ้ แดดฮ้อนได้มานี่คือบ่เปิดเลยบันสไลด์นะมันบ่คักบ่เลยเลย
มันเหลื่อมตา
มันเหลื่อมตา
ครับ
โอ้บานสไลด์ทำให้แล้วไม่เห็นเปิดเลย มันเหลื่อมตา
ครับ
นึกว่าจะเปิดให้ลมเข้าลมหยังจังน้อยนะกลายเป็นที่ห้อยกระติบข้าว
ครับ
ปุ่น กลายเป็นที่ห้อยกระติบข้าวแล้วบานสไลด์ <laughs> เออ ไปได้คักบ่นอนฝันดีอยู่บ่
ฝันดี
เอาบอกเลข FC นี่
บอกเลขอะไรบ่ <laughs> ได้ฟันเลขครับ
สมมุติว่างวดนี้เลขจะออกอะไรนี่บอกได้อยู่บ่
บ่ได้ครับ
บ่ได้
บ่ยักกันครับ
กะกะเอาก็ได้
กะเอาได้
เออเลขอะไรงวดนี้
ไม่รู้เหมือนกันครับ บอกไม่ได้เหมือนกันครับ
บอกไม่ได้
ครับไม่ได้ฝันเหมือนกัน
ไม่ได้ฝัน วันนั้นละเมอเลขอะไรวันนั้นนะ
ทำไมครับ
มือนั่นที่ว่านอนมือคืนแรกนะละเมอนะ
ไม่ได้นอนครับนอนไม่หลับ
เลขออก ยังไม่มีบ่เลขนะ
<laughs> ยังไม่มีครับ ยังไม่มีครับ
นี่ก็มีเลขมีอะไร เบิ่งช่องอิหยังอยู่นี่
ช่องไอทีวี
ช่อง
2
ไอที
ครับไอทีวีที่2
ไอทีวีที่2 อามนี่อ่านได้หรือเปล่า
ไม่ได้ครับ
อ่านบ่ได้อ่านว่าจะได้นะ
ไม่ยากเกินครับ
ฮะ
ยางพารา
อ้าวน่าเดี๋ยวอ่านอยู่ได้เลย
ยางพารา
ยางพารา
ยางพาราทะลุ
ยางพาราทะลุ
ครับยางพาราทะลุ
เออ
เอา10 บาท
เออ
ก็
เอออ่านได้อยู่ได้ล่ะ เออชื่อเจ้าของในเขียนได้อยู่บ่
ได้ครับ
ชื่อว่าไหนเขียนเจ้าของชื่อเจ้าของนะ
ชื่อวุฒิชัยราชมณีครับ
วุฒิชัย วุฒิวุฒิบ่
ชัย วุครับ
วุฒิชัยราชมุนี
วุฒิชัยราชมณี
ราชมณี
ครับราชมณีครับ
อ๋อบ้านเลขที่นี่บ้านเลขที่ยังอยู่เฮือนนี่
148ครับ
ฮะ
148ครับ
148หมู่อะไรนะ
หมู่ที่3ครับ
หมู่ที่3บ้านอะไรอ่ะ
บ้านบงคำครับ
บ้านวงคำอำเภอ
อำเภอโพนสวรรค์ครับ
อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดเด้
บ้านนครพนมครับ
จังหวัดนครพนมเออจำได้เยอะเลยเนาะ
ครับ
เออโทรทัศน์นี่คือเปิดเสียงเบาแล้วได้ยินอยู่บ่
ได้ยินอยู่ครับ
โอ้เปิดเสียงเบาๆแบบนี้ก็ได้ยินเนาะโอ้เบิ่งข่าวเนาะ
ครับมาครับ
เออดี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 ดูข่าวดูอะไร อย่านอนเบิ่งโทรทัศน์หลายเด้ ออกย่างหน่อยเด้อ
ครับ
เออมีนู่นมีนี่ก็เอามาเดิน โอ้ไม้แขวนเสื้อมันเยอะเกินเนาะ
ครับ
แขวนบ่
ครับ
เห็นไม้แขวนเสื้อกองเอาเนาะ
เสื้อแข็งนะครับ
แขวนแล้วเสื้อมันนะมันมีเสื้อมีอะไรก็แขวนแหละเสื้ออยู่บนบ้านนนนก็เอามาแขวนแหละไอ้ท่านกวาดบ้านถูบ้านอยู่บ่นี่
บ่ได้กวาดเลยครับ
บ่ได้กวาดเลย
ครับ
นั่นบ่
บ้านก็กวาดครับ
มันก็คือสะอาดอยู่ซั่นนะ
โอ้แถวนี้กวาดอยู่ครับแต่ข้างในบ่ได้กวาดครับ
อ๋อ แต่ข้างในบ่ได้กวาดกวาดเลยแม่
ครับครับ
เออกวาดถูนั่นนะไม่ถูก็บ่ได้ใช้งานเลยนะ
ครับครับ
โอ้ยังขาวจั่วอยู่เลยไม่ถูก็ได้ ซุบน้ำแล้วก็ถู
ครับครับ
โอ้เออเอาเดี๋ยวไปเฮ็ดงานกันเด้อ
ครับ
เออนอนปิดบ่ประตูนี่มันเลื่อมตาบ่
บ่ปิดบ่ปิดก็ได้ครับ
บ่ปิดก็ได้
เปิดก็ได้
เออ นอนดีเนาะ
ครับครับ
เออ ออกมานึ่งข้าวหน่อยเด้อ
ครับครับ
อ่ะก็มาเยี่ยมมายามนะน้องอาร์มนะทุกท่าน โอเคครับผม ยังไงก็ฝากไว้เท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนัยโพธินะครับผม สวัสดีครับ